สวัสดีครับผมพบพ้อกับบ่าวเอกคนนอนนาเช่นเคยครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า ประมาณ เจ็ดโมงแปดโมงอิสราเอลครับ มาหาเลาะตกปลาคือเก่าครับมื้อนี้วันหยุดครับผม มาคนเดียวครับมื้อนี้เดินสายคนเดียวครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ คลองหมายธรรมชาติครับผมน้ำค่อนข้างจะตื้นครับ ผมเห็นฝูงปลานิลน้อยครับผม ก็เลย อยากมาหาลองตกเบิ่งครับวันหยุดผ่อนคลายครับผม มื้อนี้ก็ได้เบ็ดชิงหลิวมาคันหนึ่งครับ พร้อมกับเหยื่อตับไก่สดๆครับนี่แหละ เรามาลองลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าสิหมานบ่สิได้อยู่ได้กินบ่เนาะครับ น้ำก็บ่ได้เลือกครับน้ำตื้นนิดเดียวเลยครับน้ำก็ประมาณ หัวเข่าครับ แต่ว่าเห็นฝูงปลานิลน้อยครับผม มาลองตกเบิ่งนำกันว่าสิหมานบ่หมานครับมื้อนี้ครับ กับหมายธรรมชาติครับผม หลังจากหย่อนลงไปได้ประมาณนาทีหนึ่งครับ เริ่มตอดแล้วครับดึงแล้วครับดึงทุ่นแล้วครับดึงสวนครับผมโอ้ยปลานิลใส่สวยครับ แต้มแรกครับผมโอ้ย จัดไปครับแต้มแรกครับ หย่อนลงไปได้ประมาณนาทีหนึ่งครับกินเลยครับผม นี่ครับผม แต้มแรกครับ ดีใจแห้งครับผม มาเมื่อกี้นะครับหย่อนลงไปได้ประมาณนาทีหนึ่งครับกินเลยครับผมปลานิลใส่สวยครับผม จัดไปครับแต้มแรกมันๆครับ ตอดแล้วครับตอดแล้วตอดอีกแล้วครับย้อนลงไปเมื่อกี้นี่ครับตอดแล้ว ตอดแล้ว ลากทุนแล้วครับ รอจังหวะครับผมดึงไปแล้วครับโอ้ยหลุดครับเอาไหมเอาไหม เอาเอา เอาลากทุนแล้ว ปลา กินเหยื่อดีอยู่ครับนี่ ย้อนลงไปก็ ดึงเหยื่อเลยครับ เอาลากไปลากไป ลากไปโอ้ยดึงไปของ เอาตอดแล้ว คลิปนี้เบิ่งนำกันยาวๆครับผม เบิ่งนำกันยาวๆเลยครับคลิปนี้ ฝากเบิ่งให้จบครับ เอา ปลากำลังตอดเหยื่อดีครับ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ครับเบิ่งคลิปให้จบครับผม เบิ่งกันยาวๆครับไปครับลากทุนแล้วครับ ลากทุนแล้วครับ ดึงสวนครับผมอู้เรียบร้อยครับ ใส่สวยครับจัดไปอีกแต้มครับผม แต้มสองครับโอ้ยแต้มสองสวยๆครับ จัดไปมันๆครับผมแต้มสองครับผม โอ้ยตัวงามครับรุ่นประมาณ สี่นิ้วครับผมวันนี้รุ่นประมาณสี่นิ้วหรือมองประมาณ ห้าหกเส้นครับผม มันๆครับจัดไปครับ เริ่มลากทุนอีกแล้วครับ ได้การครับเหยื่อตับไก่ครับผมกับไม้ธรรมชาติ เอา ลากไปลากไป ลากไปดึงสวนมากันนะโอ้ยบ่โดนครับ เอาไหมเอาไหม เอาตอดแล้ว เอาแล้วครับ เหรียญเหยื่อครับผมเอาเอาดึงไปแล้ว โอ้เหยื่อหล่น ครับเอาแล้วครับ ทุนกระตุกแล้วครับ ดึงสวนมากันนะโอ้เรียบร้อยครับเออมันมันครับผมจัดไปอีกแล้วครับ จัดไปอีกแล้วครับมันมันครับ ปลานิลใส่สวยครับผม แล้วครับทุนเริ่มขยับแล้วครับ ผมย่านว่ามันสิเป็นปลาหน่อยนะครับเพราะว่าปลานิลหน่อยมันหลายมากวนเหยื่อครับ เอาเป็นหล่อนแล้วบ่ เอาเอาตอดแล้ว ย้อนลงไปแป๊บเดียวก็ตอดครับปลานิลหน่อยมันกวน ไปลากไป ตัวซ้ำใดวะ อืมบ่โดน เอาอีกแล้ว ตอดอีกแล้วเอาลากไป ลากเหงาเลยครับ ป่าอย่างมันเล่นเหยื่อเฮ้ยจังใดนี่ อ๋อดึงสวนอุ้ยบ่โดนครับ ปุดไปของงามใหม่เสย ตอดแล้วครับตอดแล้วครับดึงเหยื่อแล้วครับ ดึงแล้วครับ ดึงทุ่นแล้วครับไปแล้วครับ ดึงสวนครับผมโอ้ยปลาปลาปลาใหญ่ครับปลาใหญ่โอ้ยเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ โอ้ย โอ้ย ปลาดุกครับปลาดุกโอ้ย โอ้มันแล้วครับ โอ้ปลาดุกใหญ่ครับผม โอ้ ตัวใหญ่ครับผมเอามันแล้วครับ จัดไปครับปลาดุกครับผม โอ้ย ปลาดุกใหญ่ครับ มันแล้วครับมือนี้พูดอะซ้ำแขนเลยครับปลาดุก โอ้โห โอ้โหโอ้โห มันมันครับ ตอดเหยื่อแล้วครับ ไปละตอดละ มาตอดเล่นผมก็คิดว่าเป็นปลาน้อยแล้วครับมากวน ปลานิลน้อยมันมากวนครับผมคิดว่า เอาดึงไป เอาติดแล้วบอกอู้หลุดครับมีน หลุดแล้วครับเอาไหมเอาไหม เอาเอาเอาโอ้ยใส่กิ้วครับ วาอยู่ตุ่นคือบ่จมรุ่นนี้เขาสิปล่อยครับผมไป ตัวน้อยครับ ปล่อยขึ้นธรรมชาติครับตัวน้อยว้าว ลากทุนแล้วครับ ไปลากไป ส่งยาวๆครับส่งยาวๆเลยครับ มันดึงกินที่มันดึงเล่น ยาวๆเลยครับ มาเล่นเหยื่อครับส่วนหลาย ดึงสวนมากันนะโอ้ย โดนอีกแล้วครับ ใส่กิ้วครับปล่อยครับรุ่นนี้ครับ ปล่อยอีก หน่อยเกินไปครับไปครับปล่อยครับ ลากทุนแล้วครับ ลากไปแล้ว ลากไปแล้วครับ เบิ่งกันนะปลาอย่างอู้เรียบร้อยครับใส่สวยครับ จัดไปครับใส่สวยๆเลยตัวนี้ ใส่สวยครับ จัดไปอีกครับผม มาแล้ว ดูน้ำกันยาวๆครับคลิปนี้ครับให้จบครับผม ทุนขยับแล้วครับผม มาลุ้นครับ สิเป็นปลาดุกหรือสิเป็นปลานิล สิโดนบ่โดนครับ เอาเอาดึงทุ่นจมละเอาเอาโอ้ย นินใส่กิ้วครับ ปล่อยให้เก่าแล้วครับรุ่นนี้ ลากทุ่นแล้วครับ ลากทุ่นแล้วดึงสวนครับโอ้หลุดครับ โอ้ ไปแล้วครับ ลากทุ่นแล้วครับ ลากทุ่นไปแล้ว น่าจะเป็นปลาน้อยมากวนเหยื่อครับ โอ้เรียบร้อยโอ้ตัวน้อยดีครับ ปล่อยครับ ตอดแล้วครับ เอาเด้งไปแล้ว ปลาอีหยังวะ เอาดึงไป ดึงไปแล้วครับดึงไปแล้ว ดึงไปแล้วดึงเข้ากอหญ้าครับ ปลาอีหยัง เอาเอาเรียบร้อยครับผม จัดไปครับ เอาโดนแล้วครับโอ้ยกินแต่ย่ำถึงบ่นี่ มันมันครับจัดไปครับ ปลากินบ่จมครับทุ่นบ่จมครับผม สวยๆครับ ลากทุ่นเบาๆครับ ไปแล้วครับลากไปแล้วครับ ลากไปแล้วครับโอ้ยบ่โดนครับ แล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ยหลุดครับ จมแล้วครับเมื่อกี้นี่บ่โดนครับเอาไหมครับ มาแล้วดึงไปแล้วครับดึงไปแล้ว ดึงไปแล้วครับ ไปแล้วครับจมมิดโอ้ยบ่โดนอีกแล้วครับป่ายังวะ ลากไปแล้วครับผม เมื่อกี้จมมิดไปสอง บ่โดนครับ ไม่รู้ว่าปลายัง ลุ้นกันต่อครับไปแล้วครับดึงจมแล้วครับดึงโอ้ยบ่โดนครับ ปลายังวะ ไปแล้วครับ ขิมลงกับแม่นเลยครับ ลากไปแล้วครับลากตุนไปแล้วครับ ลากไปแล้ว เอาลากไป แม่นปลาอีหยังล่ะ ลองมึงกันนะ เอา นิดหน่อยครับผม รุ่นปล่อยครับรุ่นนี้ครับ เหมือนจะลากทุ่นไปเบาๆครับ ปลาอหย่างวะ มันเล่นเหยื่อนี่ เอาติดแล้วโอ้ย เอา เอาเก่าครับตัวนี้ทรงงามแน่หน่อยอยู่ จัดไปครับ ครับไปแล้วลากทุนไปแล้วครับ ลากไปแล้วลากไปแล้วไปแล้วครับอู้ยเรียบร้อยครับปลานิลใส่สวยครับโอ้ยจัดไปครับ งามๆเลยครับนี่ งามๆเลยครับ จัดไปครับ ครับหลังจากปลากำลังกินดีๆอยู่ครับแบตเตอรี่ก็ได้เบิดครับผม ผมก็เลยฟ้าวกลับมาครับเพื่อที่จะชาร์จแบตเตอรี่ครับผม เดี๋ยวมาสรุปผลงานให้เบิ่งกันครับ อยู่บ้านครับผม นี่เลยครับผม ก็ได้ปลาดุกมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับรวมกันแล้วก็เป็นสอง แล้วก็ปลานิลหกเจ็ดตัวครับปลานิลไซส์สวย หกเจ็ดตัว ปลาดุกใส่งามๆอีกสองครับ เหยื่อตับไก่ครับผม ได้ปลาดุกสองตัวปลานิลไซส์สวย ผ่านครับ เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไป สวัสดีครับ